แม่เบาก็ได้ เอามื้อนี้กะ บ่าวต่าเมืองสกลกะสิพามาตอนกิ่งนะครับ ฝรั่งต้นนี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ฝรั่งหงเปาสือนะครับผม เป็นอย่างเฮาจังตอนกิ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นง่าย ง่ายต่อการขยายพันธุ์ที่สุดนะครับ ตอนกิ่ง เพราะว่าหงเปาสือที่อยู่ในสวนเฮานี่ก็มีแต่ตอนกิ่งทั้งนั้นนะครับ ว่าตายง่ายกับว่าตายง่ายนะครับ ต้นก็ใหญ่อยู่นะครับ ต้นก็ใหญ่งามดีอยู่เด้ มากก็จับดกอยู่เห็นบ่นี่ อันนี้คือ ได้มาจากกิ่งตอนนะครับนี่ต้นนี้ตอนเองนะครับ ซื้อต้นพันธุ์มาต้นหนึ่งนะครับ ต้นละช่วงนั้นก็350นะครับ แล้วเราก็มาขยายพันธุ์นะครับ ใครที่ต้องการก็ เดี๋ยวรอให้ชุดนี้มันออกรากก่อนนะครับ ขายไม่แพงกิ่งละ100นะครับ เดี๋ยวก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะ เอากิ่งสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราต้องเลือกนะครับ วิธีการเลือกนี่ กิ่งที่มันขึ้นมาใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ รูดใบออกนี่ สังเกตมันจะเขียว อมน้ำตาลนะครับ ถือว่าอยู่ในกิ่งที่แบบว่าเหมาะที่จะตอนกิ่งมากๆนะครับ ดูครับ ใบใหญ่ใบเขียว นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมนี่ ใต้คอมเมนต์ครับ ใครอยากจองก็ใต้คอมเมนต์ไว้นะครับ ขายไม่แพงกิ่งละ100นะครับ จากปกติ350นะครับผม โอ้โหนี่ผมจะตอนกิ่งใหญ่ๆงามแบบนี้เลยเด้อ วิธีการ นะครับ ก็ไม่ยากนี่ มีดของเราใช้เป็นมีด
นี่แล้วซอ
เหลาสอนะครับ สมัยเด็กๆนะครับ น่าจะ2 ถึง 3 บาทนะครับ ลงทุนไม่เยอะนะครับของเราไม่ต้องลงทุนเยอะนะ นี่
เอาฝนกะสิตกว่ะนี่เป้า
ต้องทำแบบรีบเร่งนะครับ ผมลงเม็ดแล้ว
จิตอ้อม
อีก2แผลเด้อ แผลใต้แผลบน ระยะห่างไม่ต้องห่างมากนะครับ ประมาณเซนครึ่ง ถึง2 เซนติเมตรก็พอ แล้วก็มากรีด ให้เป็นแผล กรีดเป็นแผลสัก 2-3 จุดนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้มีการ เกิดรากตรงที่เรากรีดไว้นะครับ จากนั้น ก็นี่
เอาบ่ขวดบ่
เอาผิดจุด
<laughs> ขูดน้ำเลี้ยงมันออกสักก่อนแหม
ขูด เยื่อเขาเรียกว่าเยื่อบางๆนะครับ อันนี้เป็น ท่อส่งอาหารนะครับ แต่เราไม่ได้ขูดท่อส่งน้ำ นะครับ เรา ขูดแค่ท่อส่งอาหารนะครับ เพราะว่าท่อส่งอาหารมันจะอยู่ บริเวณรอบนอกน้ำบางๆนะครับ ไม่ต้องขูดแรงนะครับ ขูดพอมันส่งอาหารไปเลี้ยง ยอดไม่ได้นะครับมันจะออกรากตรงที่เราขูดนี่แหละครับ พอขูดเสร็จเราจะมีนะครับพระเอกของเรา นะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ ยี่ห้อนี้ดีมากๆนะครับ น้ำยาเร่งราก เดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้นะครับถ้าใครอยากได้น้ำยาเร่งราก ดีมากผมใช้มาหลาย ขวดแล้ว แล้วก็มาแบ่งนะครับ แบ่งแบบนี้นะครับตัด ขวดน้ำแล้วก็แปรงสีฟันเก่าๆนะครับอันนี้เราลดต้นทุนลดคอสสุดๆนะครับ ป้ายไปเลยครับ ตรงแผลที่เราทำไว้แผลบนนะครับแผลบน แผลล่างไม่ต้องป้ายป้ายแต่แผลบน แล้วก็เสร็จนะครับ นี่ กรีด เพื่อ เปิดแล้วก็บีบน้ำออกนิดนึง น้ำมันเราจะแช่น้ำไว้นะครับอันนี้ เราจะใช้ เชือกปอแก้วนะครับ บางถ้าแถวอีสานเขาเรียก เชือกฟางนะครับ ภาคกลางก็จะปอแก้ว ประมาณนี้นะ ตีกรก็เนี่ย แวะแวะแวะ เนี่ย กึ๊บ คว่ำนะครับคว่ำแผลลง นี่ จับไว้ให้แน่น